ออแฟน อีเด็กนรก หนังได้เริ่มต้นที่คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นและเคท โดยเคทเธอนั้นใกล้ที่จะคลอดแล้ว จอห์นจึงพาเข้ามาที่โรงพยาบาล จากนั้นนางพยาบาลจะพาเธอเดินทางไปยังห้องคลอด เคทเธอจะได้บอกกับนางพยาบาลว่านี่เป็นลูกคนที่สามแล้ว และได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าเจสสิก้า ฉากตัดมาที่ห้องคลอด เคทที่ฟื้นจากยาสลบ เธอก็ได้พบว่าพวกหมอและพยาบาลได้ทำสีหน้าแปลกๆ เธอจึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น นางพยาบาลจึงแจ้งให้เธอทราบว่าลูกสาวของเธอนั้นได้ตายแล้ว เคทถึงกับสติแตกโวยวายลั่นห้อง หลังจากนั้นหมอก็ได้ดึงเด็กออกมา ในขณะเดียวกันจอห์นก็ได้เข้ามาในห้อง และหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้ แล้วพยาบาลก็ได้ยื่นลูกของเธอที่เต็มไปด้วยเลือดส่งมาให้เคทดู และพูดแสดงความยินดีที่เธอได้ลูกสาวด้วย เคทเมื่อเห็นดังนั้นเธอจึงกรี๊ดด้วยความตกใจกลัวอย่างสุดชีวิต ภาพตัดมาที่บนเตียง เมื่อเคทตื่นขึ้นมาจากฝัน เธอจึงเดินเข้ามาในห้องน้ำและเปิดเสื้อออกทำให้เราเห็นแผลจากการผ่าตัด นั่นหมายความว่าฉากก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่มันเคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เช้าวันต่อมาเคทจะเข้ามาพบกับจิตแพทย์ เพื่อปรึกษาเรื่องที่ฝันเมื่อคืน และเคทเธอยังบอกอีกว่าสุดสัปดาห์นี้ เธอจะไปรับเด็กมาเลี้ยง ฉากตัดมาที่โรงเรียน เคทเธอได้แวะมารับลูกสาวที่หูหนวกที่ชื่อว่าแม็กซ์ หลังจากนั้นเธอจะขับรถมาติดที่ไฟแดง จู่ๆเธอก็ได้เหม่อลอยมองผู้หญิงที่จูงมือลูกๆข้ามทางม้าลาย ทันใดนั้นมันได้มีเสียงแตรรถดังขึ้นมาจากข้างหลังของเธอ เคทจึงเข้าใจว่านั่นคือไฟเขียวแล้ว เธอจึงเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ทันได้มองสัญญาณไฟ วินาทีนั้นมันได้มีรถบรรทุกวิ่งมาด้วยความเร็ว พระเจ้าช่วยเธอสามารถเหยียบเบรกรถไว้ได้ทัน เล่นเอาเคทนี่หัวใจแทบจะวาย เมื่อกลับมาถึงบ้าน เคทเธอกำลังแต่งเพลงอยู่ แต่ในขณะนั้นก็มีเสียงลูกบาสกระทบกับผนังบ้าน เธอจึงออกไปเตือนลูกสาวให้หยุดเล่นก่อน เพราะว่าเธอนั้นต้องการใช้สมาธิในการทำงาน หลังจากนั้นจอห์นและแดเนียลลูกชายคนโตจะกลับเข้ามาบ้านพอดี คืนนั้นหลังจากที่เคทส่งลูกสาวเข้านอน เธอจะมานั่งเขียนไดอารี่ต่อ โดยในสมุดมีใบปลิวของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่ด้วย และจอห์นจะมานอนคุยกับเธอ โดยเคทจะบอกกับจอห์นว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะวันพรุ่งนี้พวกเขาต้องไปรับเด็กมาเลี้ยงแล้ว เช้าวันต่อมาเคทกับจอห์นมาที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นจอห์นจะเดินดูรอบๆอาคาร แล้วขึ้นชั้นสองมาตามเสียงร้องเพลง จนได้มาเจอกับเด็กผู้หญิงที่กำลังวาดรูป เธอนั้นมีชื่อว่าเอเธอร์ จากนั้นเอเธอร์จะเล่าเรื่องราวสุดประทับใจเกี่ยวกับรูปภาพ ที่เธอกำลังวาดให้จอห์นฟัง และดูเหมือนว่าจอห์นนั้นก็จะอินตามไปด้วย ต่อมาเคทและซิสเตอร์ก็จะได้เข้ามา จอห์นจึงได้แนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกับเอสเธอร์ เอสเธอร์เธอก็ได้พูดคำคมต่างๆนานาอันสวยงาม เช่นว่า คนเราควรยอมรับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นให้ได้ แล้วเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ดีๆ เคทกับจอห์นถูกใจเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก ฉากตัดมาที่ห้องของซิสเตอร์ เคทกับจอห์นสนใจที่จะอยากรับเอสเธอร์ไปเลี้ยง ซิสเตอร์จึงบอกว่าเอสเธอร์เนี่ย เธอมาจากรัสเซีย และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมาก และบอกว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวที่รับเธอไปเลี้ยงถูกไฟคลอกตายทั้งบ้าน มีเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดออกมาได้ เรื่องนี้ทำให้จอห์นกับเคทยิ่งสงสารเอสเธอร์เข้าไปอีก ทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะรับเอสเธอร์มาเลี้ยง สามสัปดาห์ต่อมา จอห์นและเคทจะได้มาที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกครั้ง เพื่อที่จะมารับเอสเธอร์ไปอยู่บ้าน ระหว่างทางเคทก็ได้สอนภาษามือให้กับเอสเธอร์ด้วย พอกลับมาถึงบ้านแม็กซ์จะได้ออกมาทักทายกับทุกๆคน และดูเหมือนว่าแม็กซ์นั้นจะดีใจมากๆที่ได้เจอกับเอสเธอร์ และเอสเธอร์ในฐานะพี่สาวคนใหม่ของแม็กซ์จึงได้ใช้ภาษามือกล่าวทักทายแม็กซ์ไปอย่างน่ารัก เมื่อเข้ามาในบ้านก็จะพบกับคุณย่าบาบาร่าที่นั่งรออยู่ เอสเธอร์เธอจะเดินดูรอบๆตัวบ้าน ด้วยท่าทีที่ดูตื่นเต้นแบบสุดๆ ทุกคนได้เตรียมของขวัญต้อนรับเธออย่างสนุกสนาน แต่ดูเหมือนว่าเดเนียลจะน้อยใจที่พ่อแม่ไม่สนใจเขาเลย จึงได้พาเพื่อนๆออกไปดูหนังสือโป๊บนบ้านต้นไม้ ฉากต่อมาเคทกำลังล้างจานอยู่ และมองดูลูกสาวทั้งสองคนกำลังวิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางหิมะ จากนั้นคุณยายจะเข้ามาถามเคทว่า แล้วต่อไปนี้เธอจะทำอะไรต่อไป เคทจึงตอบว่าถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวแล้ว ก็คงจะกลับไปทำงานตามปกติ กลางดึกคืนนั้น ท่ามกลางสายฝนที่ตกอย่างรุนแรง เคทกับจอห์นก็กำลังจะเริ่มออดออดกันอย่างเมามัน แต่ว่าอีเอเธอร์เนี่ยแม่งก็เหมือนรู้ มันเลยพาแม็กซ์มานอนด้วย และบอกพ่อกับแม่ว่าเธอนั้นกลัวเสียงฟ้าร้อง ไม่พอแค่นั้น เธอยังไปนอนกอดจอห์นอีกด้วย เช้าวันต่อมาเป็นช่วงเวลาเร่งรีบที่ทุกคนต้องไปโรงเรียน แต่เอเธอร์เนี่ยก็ช้าซะเหลือเกิน พอลงมาจากห้อง ทุกคนถึงกับขำชุดที่เธอใส่ เนื่องจากว่ามันดูไม่เข้ากับเด็กวัยนี้เอาซะเลย เคทจึงอยากให้เธอไปเปลี่ยนชุด เพราะว่าอาจถูกเพื่อนๆล้อเอาได้ แต่เอเธอร์ก็ยังยืนยันว่าจะใส่ชุดนี้ ฉากตัดมาที่ห้องเรียน อีเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าเบนด้า ก็ได้พูดล้อชุดที่เธอใส่มา แต่เอเธอร์ก็ได้เงียบ และจ้องเขม็งไปที่มัน พร้อมกับเดินไปที่โต๊ะ เล่นเอาอีเด็กนี่ยิ้มไม่ออกเลยทีเดียว ฉากตัดมาที่บ้านหลังเลิกเรียน เอเธอร์ได้มาเล่นลากเลื่อนกับแม็กบนธารน้ำแข็ง เคทจึงรีบวิ่งเข้ามาตะโกนบอกว่าให้หยุดเล่นเดี๋ยวนี้ เราจะไม่เล่นแบบนี้กันเด็ดขาด สองพี่น้องจึงหยุดเล่นทันที จากนั้นฉากจะตัดมาที่เดเนียลกำลังยิงเพนบอลอยู่ และในขณะที่ยิงปืนอยู่นั้น มันได้มีนกมาจับที่แผ่นเป้า เดเนียลจึงเล็งและยิงทันที ลูกกระสุนได้ถูกตัวนกเข้าเต็มๆทันทีลูกกระสุนถูกตัวนกมันได้ร่วงลงมานอนแน่นิ่งบนพื้นระหว่างนั้นเอเธอร์กับแม็กก็เข้ามาพอดีเดเนียลจึงพูดพร้อมกับสะอื้นร้องไห้ว่าเขาไม่คิดว่ามันจะตายมันเป็นแค่ลูกเพนบอลเท่านั้นทว่านกตัวนี้มันยังไม่ตายเอเธอร์เธอจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วส่งให้เดเนียลและบอกให้เขาจัดการมันซะแต่เขาก็ไม่ทำเธอจึงลงมือทุบนกด้วยมือของเธอเองเดเนียลเมื่อเห็นดังนั้นจึงร้องไห้แล้ววิ่งหนีไป ฉากต่อมาเอเธอร์จะมาอาบน้ำและเคทไม่อยากให้เธอล็อกประตูเพราะกลัวว่าเธอจะเป็นอะไรขึ้นมาแต่เอเธอร์เธอก็ขอล็อกประตูเพราะว่าคุ้นเคยกับตอนที่อยู่สถานรับเลี้ยงเด็กแต่เอเธอร์ก็จะคอยร้องเพลงเพื่อให้เคทรู้ว่าเธอนั้นยังปลอดภัยดีจากนั้นเคทจะเดินเข้ามาที่ห้องของเอสเธอร์เพื่อเอาเสื้อผ้ามาเก็บแต่พอเธอจะเปิดลิ้นชักกลับดึงมันไม่สุดจนเธอเอามือล้วงเข้าไปข้างในจึงพบกับหนังสือไบเบิลสีดำเล่มหนาๆที่เป็นของเอเธอร์ และในสมุดนั้นมันได้มีภาพชายคนหนึ่งอายุราวๆสามสิบห้าปีสอดคั่นหน้าเอาไว้ด้วยแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วรีบใส่เก็บไว้คืนที่เดิมและเคทจึงเดินออกไปจากห้องแต่ทว่าทุกอย่างที่เคททำนั้นเอเธอร์เธอได้แอบมองดูอยู่ตลอดเวลา เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนเดเนียลและเพื่อนของเขาจะเดินมาเจอกับเอสเธอร์เดเนียลมันจึงแกล้งตบหนังสือที่เอสเธอร์อุ้มมาจนตกลงไปบนพื้นยายเบนด้าเนี่ยคนที่รอเอสเธอร์ก่อนหน้านี้เธอก็เข้ามาเก็บหนังสือไบเบิลสีดำขึ้นมาและตะโกนบอกทุกๆคนว่ายายนี่มันคลั่งศาสนาและจึงเกิดการยื้อแย่งจนหนังสือนั้นมันได้ขาดออกเศษกระดาษมันได้ปลิวตกกระจายไปทั่วบริเวณยายเบนด้าห้าร้อยนี่ก็ดันเอามือมาจับที่ปลอกคอของเอสเธอร์เธอได้กรีดร้องอย่างสุดเสียงจนทุกคนถึงกับหยุดนิ่งและมองว่าเธอนั้นเป็นบ้าอะไร หลังจากเลิกเรียนเคทจะมานั่งเล่นเปียโนกับเอสเธอร์เคทจึงถามเรื่องที่โรงเรียนว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบอกแม่ได้นะแต่เอสเธอร์ก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรจากนั้นเคทจะพูดถึงเจสสิก้าน้องสาวอีกคนที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเธอตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ กลางดึกคืนนั้นเคทและจอห์นได้มาอยู่ที่ห้องครัวเคทจะบอกว่าเธอนั้นเริ่มสนิทกับเอสเธอร์มากขึ้นแล้วคุยไปคุยมาเบียดไปเบียดมาสงสัยเกิดไฟฟ้าสถิตทั้งสองคนยังเริ่มขย่มกันบนโต๊ะกับข้าวยายเอเธอร์เนี่ยแม่งก็ได้โผล่มาขัดจังหวะอีกแล้วจอห์นได้รีบเก็บปิกาจูอย่างไว เช้าวันต่อมาเคทได้เข้ามาคุยกับเอสเธอร์เธอพยายามอธิบายว่าสิ่งที่ลูกเห็นเมื่อคืนนั้นคือการแสดงความรักแบบผู้ใหญ่ยายเอเธอร์นี่ก็ได้พูดสวนกลับมาเลยจ้า
หนูรู้ เขาเอากัน
แล้วเธอก็หันกลับไปวาดรูปต่อเล่นเอาเคทที่ถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว วันต่อมาจอห์นจะได้พาลูกๆมาที่สนามเด็กเล่นและเบนด้าเธอเองนั้นก็ได้มาด้วยเอเธอร์เธอก็ได้มองจิกไปที่หล่อนเหมือนกับว่าสายตานั้นจะพูดได้เลยว่ามึงเสร็จกูแน่ไม่นานนักจะมีสาวสุดเซ็กซี่เข้ามาอ่อยจอห์นและขอให้เขาไปช่วยขนของอะไรให้นิดหน่อยเจ้าจอห์นนี่มันก็มองซ้ายมองขวาแล้วรับปากว่าถ้าจะให้ช่วยก็บอกได้เลยเผลอแวบเดียวที่จอห์นมันมัวแต่ไปยืนสูบบุหรี่เอเธอร์เธอก็ได้หายไปแล้ว และในจังหวะที่เบนด้ากำลังจะเล่นสไลเดอร์ยายเอสเธอร์ก็ได้โผล่มาจากไหนไม่รู้ผลักเธอตกลงไปขาฟาดกับขอบรางจนหัก โดยแม็กเธอนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เอสเธอร์ได้ทำลงไป ฉากตัดมาที่มื้อเย็นวันนั้นจอห์นจะถามเอสเธอร์ว่าจริงหรือเปล่าที่พ่อของเบนด้าบอกมาว่าเธอผลักหล่อนตกจากเครื่องเล่นแต่เอสเธอร์ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริงเคทจึงถามแม็กซ์ไปว่าจริงหรือเปล่าที่เอสเธอร์พูดและแม็กซ์เธอก็ได้โกหกไปว่าเอสเธอร์พูดความจริงแล้วจากนั้นไอ้เจ้าเดเนียลมันก็บอกว่ายายนี่มันตัวประหลาดให้มันกลับไปอยู่โรงเรียนปัญญาอ่อนของมันซะแล้วพอพูดจบเขาก็ลุกออกไปจากโต๊ะจอห์นจึงลุกขึ้นและตามเดเนียลไปล็อกบ้านต้นไม้เพื่อเป็นการลงโทษเดเนียลที่พูดไม่ดีกับเอสเธอร์ ส่วนเคทได้พาลูกสาวทั้งสองคนมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและจากนั้นมันได้มีสายเรียกเข้ามาจากซิสเตอร์เคทให้เอสเธอร์กล่าวสวัสดีซิสเตอร์หน่อยแต่กลับโดนเอสเธอร์ตะคอกกลับมาว่าหนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่คุยเคทจึงเดินออกมาคุยห่างๆแล้วเธอยังเล่าเรื่องที่เบนด้าถูกผลักตกจากสไลเดอร์ให้กับซิสเตอร์ฟัง ฉากต่อมาเคทจะได้ยินเสียงคนเล่นเปียโนในบ้านเธอจึงเดินหูผึ่งมาดูจึงพบว่าเอเธอร์กำลังโซโล่เปียโนอย่างเทพเล่นเอาซะเคทได้ยินอึ้งไปเลยเธอจึงถามว่าที่ผ่านมาหนูแกล้งเล่นไม่เป็นงั้นหรอเอเธอร์จึงบอกว่าเคทน่าจะชอบที่ได้สอนเธอและยังพาดพิงถึงเดเนียลที่ไม่สนใจครอบครัวและแม็กที่หูหนวกอีกด้วยเคทที่ถึงกับอึ้งและพยายามดึงแขนเธอไว้แต่เอเธอร์ก็ได้สะบัดออกและเดินจากไป ฉากต่อมาที่ห้องนอนเคทจะมาเล่าเรื่องของเอสเธอร์ให้จอห์นฟังแต่จอห์นก็บอกว่าเธอนั้นคิดมากไปแล้วทว่าเรื่องทั้งหมดที่เธอจะพูดยังไม่จบเคทได้ถามถึงเรื่องผู้หญิงที่มาคุยกับจอห์นในสนามเด็กเล่นพอเอสเธอร์มาเล่าให้เธอฟังทั้งคู่จึงเริ่มด่ากันแหลกลานและดูเหมือนว่าไม่กี่ปีก่อนหน้านี้จอห์นมันก็เคยมีประวัติเรื่องผู้หญิงมาไม่น้อยเหมือนกันเสียงทะเลาะของทั้งสองคนมันก็ได้ดังไปยังห้องของยายเอสเธอร์แล้วอีเอสเธอร์ที่ได้ยินเนี่ยก็ยิ้มจนปากแทบจะฉีกถึงใบหูอยู่แล้ว เช้าวันถัดมาได้มีเสียงกริ่งดังขึ้นมาที่หน้าบ้านเอเธอร์จึงอาสาที่จะไปเปิดประตูและเมื่อเปิดประตูเธอถึงกับต้องชะงักเมื่อคนที่ยืนอยู่นั้นก็คือซิสเตอร์เธอได้มาบอกเรื่องอดีตของเอสเธอร์ให้ทั้งคู่ฟังทั้งเรื่องเด็กในโรงเรียนที่เอามีดปักคอตัวเองและมีคนขโมยของในโรงเรียนและหนักที่สุดก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ของครอบครัวที่รับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าเป็นการวางเพลิงแต่ก็ยังหาคนร้ายไม่ได้แล้วในทุกๆเหตุการณ์นั้นมันย่อมมีเอสเธอร์อยู่ด้วยแต่จอห์นเนี่ยที่มันยังไม่เคยเจอกับตัวเองมันก็พูดปกป้องเอสเธอร์และบอกว่าความคิดแบบนี้ไปเอามาจากไหนเด็กเก้าขวบจะทำแบบนั้นได้อย่างไรโดยในระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้นยายเอสเธอร์นี่ก็แอบฟังอยู่ด้วยและเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงรีบขึ้นไปหาแม็กแล้วขอร้องให้เธอช่วยเด็กน้อยสองคนได้ลงไปยังห้องใต้ดินแล้วหยิบกุญแจที่ใช้เปิดบ้านต้นไม้ของเดเนียลมาเท่านั้นยังไม่พอยายเอเธอร์ก็ได้ไปเปิดตู้เซฟหยิบปืนของจอห์นออกมาอีกด้วยแล้วจ่อไปที่แม็กแต่ก็ยังไม่ยิง จากนั้นยายเอเธอร์จะพาแม็กวิ่งมาดักรอที่ข้างถนน เพื่อรอรถของซิสเตอร์ที่กำลังขับผ่านมา และเมื่อได้จังหวะยายเอเธอร์ก็ผลักแม็กพุ่งออกไปบนกลางถนน ซิสเตอร์ที่กำลังก้มสูบบุหรี่อยู่ ก็เงยหน้าขึ้นมาเห็นแม็กพอดี จึงรีบผลักพวงมาลัยพุ่งลงข้างทาง ซิสเตอร์ด้วยความเป็นห่วงจึงรีบลงมาดูแม็กซ์ว่าเธอเป็นอะไรไหม แล้วในวินาทีนั้นอีเอเธอร์ก็แอบเข้ามาข้างหลังและเอาค้อนหวดเข้าไปที่หัวเธอเต็มๆ แม็กก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจึงเอาแต่ร้องไห้ เอเธอร์จึงบอกให้หยุดร้องแล้วมาช่วยกันลากศพนี้ออกไปจากถนน แล้วพอลากศพไปแล้วยายเอเธอร์เนี่ยมันก็ได้กระหน่ำฟาดหัวของซิสเตอร์จนตาย จากนั้นทั้งสองคนจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เตรียมไว้บนบ้านต้นไม้ทว่าพอลงมาจากบ้านต้นไม้ไอ้เจ้าเดเนียลเนี่ยมันก็ได้แอบมาเห็นเข้าพอดี โดยเอเธอร์นั้นเธอรู้แล้วว่าเดเนียลมันแอบมอง กลางดึกคืนนั้นเองที่เดเนียลกำลังหลับสบายยายเอเธอร์ก็ได้เอามีดคัตเตอร์มาจี้คอเดเนียลและบอกว่าแกห้ามไปบอกใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดปิกาจูนายซะ เล่นเอาเดเนียลนี่กลัวถึงขั้นฉี่ราดเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาจอห์นกับเคทจะพาเอเธอร์มาพบจิตแพทย์ แต่หลังจากที่จิตแพทย์คุยกับเธอแล้ว ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ เรียกได้ว่าเธอนั้นเนียนแบบสุดๆ แต่อีเอเธอร์ก็มาโวยวายในห้องน้ำเสมือนเป็นการระบายอารมณ์จนห้องน้ำถ้ามันพังได้คงจะพังไปแล้ว เมื่อเคทและจอห์นพาเอเธอร์กลับมาบ้าน ทันทีที่จอดรถ มันได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เคทจึงรีบรับสาย โดยคนที่โทรมานั้นก็คือซิสเตอร์อีกคนในบ้านเด็กกำพร้า และเธอได้บอกว่าซิสเตอร์ที่มาหาเคทนั้นยังไม่กลับมาเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คำพูดนี้เล่นเอาเคทนี่ขนลุกไปทั้งตัวเลย คืนวันนั้นเอง พวกตำรวจก็จะมาเจอเข้ากับศพของซิสเตอร์ ที่คาดว่าน่าจะโดนฝังกลบไปกับหิมะ สภาพร่างกายของเธอนั้นช่างน่าเวทนายิ่งนัก ตำรวจได้มาคุยกับเคทและจอห์นแล้วบอกว่าถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมให้รีบโทรมาได้เลย ฉากตัดมาที่ห้องนอนของยายเอเธอร์ยายเด็กคนนี้เธอกำลังยืนกดสวิตช์ไฟตู้ปลาเปิดเปิดปิดปิดอยู่อย่างนั้น มันได้ปรากฏภาพที่คนในบ้านกำลังถูกไฟเผาอย่างน่าสยดสยอง ฉากตัดกลับมาที่เคท เธอได้สืบค้นข้อมูลความผิดปกติทางด้านจิตใจของเด็ก เพื่อนำมาวิเคราะห์อาการของยายเอเธอร์ จากนั้นเธอจะนำข้อมูลมาคุยกับจอห์น แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจอห์นก็ยังไม่เชื่อที่เคทพูด และยังคงเข้าข้างเอเธอร์เช่นเดิม และในขณะที่ทั้งสองกำลังเถียงกันอยู่นั้น ยายเอเธอร์ขี้เสือกมันก็ได้แอบมาฟังอีกแล้ว เมื่อเอเธอร์กลับขึ้นไปด้านบน เคทจึงบอกจอห์นว่า เธอจะติดต่อไปที่บ้านเด็กกำพร้าในรัสเซีย ฉากตัดมาที่ห้องครัว เคทได้โทรติดต่อไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กในรัสเซีย แต่แปลกมากที่พวกเขาไม่รู้จักเด็กคนนี้เลย ไม่มีแม้แต่ประวัติใดๆของเธอเลย ฉากตัดมาที่เคทกำลังขับรถเพื่อพาเด็กๆมาส่งที่โรงเรียน เมื่อมาถึงเธอก็ได้ถามเดเนียลและแม็กว่าเอเธอร์เนี่ยได้แกล้งหรือทำอะไรที่ไม่ดีบ้างหรือไม่ เด็กน้อยสองคนด้วยความกลัวจึงโกหกไปว่าไม่มีอะไร ฉากตัดกลับมาที่บ้าน อียายเอเธอร์มันได้มาพูดเอาอกเอาใจจอนต่างๆนานา แล้วแอบนินทาว่าแม่นั้นไม่รักเธอเลย แต่จอนก็บอกว่าไม่จริงหรอก ทันใดนั้นระหว่างเคทกำลังล้างจาน อีเป็ดเอเธอร์มันก็ได้เอากรรไกรไปตัดดอกกุหลาบที่เป็นเสมือนของดูต่างหน้าเจสสิก้า ลูกสาวของเคทที่ได้ตายไปเอามาให้เธอ เคทเห็นดังนั้นจึงกรีดร้องและเข้าขย้ำอีเด็กผีคนนี้ ส่วนจอห์นเองก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามยายเอเธอร์มันก็สำออยร้องว่าหนูเจ็บแขนหนูเจ็บแขน เคทก็บอกว่ามันตั้งใจทำแต่จอห์นก็บอกว่าเอเธอร์ไม่ได้ตั้งใจหรอก เคทที่ทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้เพียงแค่นั่งร้องไห้ แล้วจากนั้นเคทจะเดินร้องไห้มาที่สวนดอกกุหลาบ แล้วมานั่งเศร้าที่ป้ายชื่อของเจสสิก้า กลางดึกคืนนั่นเอง อีเป็ดเอเธอร์ก็ได้แอบย่องเข้ามาในห้องใต้ดิน แล้วเอาผ้ามาห่อไว้กับไขควง ยัดเข้าไปในปาก แล้วกัดมันเอาไว้แน่น หลังจากนั้นมันจะเอามือใส่เข้าไปในแท่นหนีบแล้วค่อยๆหมุนให้หนีบแขนตัวเอง จนกระดูกมันได้หัก พูดได้คำเดียวว่าโคตรลงทุน และหลังจากนั้นเอเธอร์ก็ได้มานอนร้องครวญครางหาจอนและเมื่อจอนเข้ามาเห็นก็รีบพาเธอไปโรงพยาบาล หลังจากไปหาหมอกลับมาแล้ว จอนจะบอกเคทว่าเธอทำลูกแขนหัก เธอเห็นไหม แต่เคทก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันแค่จับเธอเบาๆเอง จอนเลยบอกว่าคืนนี้ให้เคทไปนอนข้างล่างก็แล้วกัน เมื่อลงมาข้างล่างเคทที่กำลังกลุ้มใจอยู่ก็มานั่งเทไวน์ใส่แก้ว และก็ได้นั่งร้องไห้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้กิน แล้วเอาไปเททิ้งใส่ที่ล้างจานหนึ่งขวด เมื่อถึงเช้าวันต่อมา เคทก็ได้มาส่งเด็กน้อยทั้งสามคนที่โรงเรียนตามปกติ และในจังหวะที่เดเนียลเดินลงไปนั้น ไม่รู้ว่ากระเป๋าเดเนียลไปโดนกรีดตอนไหนทำให้หนังสือมันตกมาเกลื่อนกลาดไปหมด เคทจึงลงจากรถเพื่อไปช่วยเดเนียลเก็บหนังสือ อีเอเธอร์มันก็ได้เปิดประตูรถและใส่เกียร์ว่างพร้อมกับปลดเบรกมือออกทำให้รถไหลลงเนินไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเคทหันมาเห็น เธอจึงรีบวิ่งออกตามมาช่วยแม็กแต่ก็ไม่ทัน และในจังหวะนั้นมันก็ได้มีรถคันอื่นขับสวนขึ้นมาบนเนินเหมือนกันทำให้รถคันอื่นนั้นต้องหักหลบวุ่นวายกันไปหมด ผู้ชายที่อยู่บริเวณนั้นก็พยายามจะมาหยุดรถแต่ก็ไม่สำเร็จ จนรถมันได้ไหลไปชนกับกองหิมะเข้าจังๆ แล้วรถจึงหยุดลง เคทจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูและพาแม็กออกมาจากรถ และเมื่อกลับมาถึงบ้าน เคทจะมานั่งเล่าเหตุการณ์ให้กับหมอและจอห์นฟัง ว่าเธอนั้นดึงเบรกมือแล้วจริงๆ แต่หมอก็บอกว่าแม็กก็ไม่เห็นว่าเอเธอร์นั้นเป็นคนทำ เคทจึงบอกว่าแม็กคอยปกป้องเอเธอร์อยู่ และเคทเธอจะบอกกับทุกคนว่าจะเอาเอเธอร์ออกไปจากบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นจอห์นก็ได้หยิบขวดไวน์ขึ้นมา พร้อมกับบอกว่าเอเธอร์ไปเจอมันที่ถังขยะ หมอจึงแนะนำให้เคทไปบำบัดเหล้าเสียก่อน เคทเธอก็เลยโวยวายว่าเธอเนี่ยไม่ได้กินไวน์มาเป็นชาติแล้ว แต่ทั้งสองคนก็ไม่เชื่อ ขณะเดียวกันแม็กก็ได้ไปยืนดูอยู่บนชั้นสองและเธอก็ได้ร้องไห้ อียายเอเธอร์มันก็เลยเดินเข้ามาหาแม็กและกระซิบบอกเธอว่า ฉันจะยิงแม่เธอแน่ ถ้าเธอกล้าปากโป้งสำหรับฉากนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมแม็กถึงได้ยิน นั่นเป็นเพราะว่าแม็กเธอได้ใส่เครื่องช่วยฟังอยู่นั่นเองครับ ฉากตัดมาที่เดเนียลเขาได้แอบวิ่งไปที่ห้องของแม็กซ์แล้วเขาก็ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนบ้านต้นไม้ ว่าคนที่ฆ่าซิสเตอร์คือเอเธอร์ใช่หรือไม่ แม็กเธอจึงเอารูปที่วาดให้ดู มันเป็นเหตุการณ์ที่เอเธอร์ทำทั้งหมด และบอกเดเนียลด้วยว่าเธอซ่อนหลักฐานไว้บนนั้นแหละ แน่นอนว่าอีเอเธอร์ขี้เสือกมันต้องไม่พลาดที่จะแอบฟัง เช้าวันต่อมาเคทจะได้โทรหาสถานรับเลี้ยงเด็กอีกครั้ง แต่ทางซิสเตอร์เองก็ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย และในเวลาเดียวกันนั่นเองเดเนียลก็แอบหยิบค้อนใต้เตียงเพื่อขึ้นไปยังบ้านต้นไม้ ส่วนเคทเธอก็ได้เข้าไปในห้องของเอสเธอร์เพื่อหาหนังสือไบเบิลสีดำที่เธอเคยเห็นก่อนหน้านี้ หาไปหามาเธอก็ไปหยิบใส่ตุ๊กตาที่วางอยู่บนเตียง ซึ่งตุ๊กตาเนี่ยมันหนักผิดปกติ และเมื่อเธอเปิดดูจึงจะพบรูปของพวกผู้ชายอยู่เต็มไปหมด ตรงจุดนี้นะครับจะมีความเชื่อมโยงกับตอนท้ายเรื่องด้วย และที่หน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ จะมีข้อความเขียนระบุไว้ว่า สถาบันซาน เมื่อออกมาจากห้องเคทเธอจะได้มาค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ แล้วพิมพ์ชื่อที่เธอได้มาจากในหนังสือ และเมื่อหาเจอเธอจึงโทรไป เคทจึงได้สอบถามสถาบันซานถึงเรื่องการอุปการะรับเลี้ยงเด็ก แต่ก็ไม่ทันจะพูดจบ พนักงานก็ได้แจ้งว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเด็กกำพร้า แต่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชต่างหาก ฉากตัดมาที่เดเนียลกำลังขึ้นไปบนบ้านต้นไม้ที่ไม่มีการล็อกกุญแจใดๆทั้งสิ้น โดยผมเดาว่านะครับยายเอเธอร์แหละคือคนที่เปิดทิ้งเอาไว้ แล้วพอเข้ามาข้างในก็เป็นไปอย่างที่คาดเอเธอร์มันก็ได้เปิดประตูเข้ามา และเอาน้ำมันราดพื้นจุดไฟหวังว่าจะฆ่าเดเนียลทั้งเป็น แล้วมันจึงกระโดดลงไปข้างล่าง เดเนียลที่เห็นดังนั้นจึงรีบปีนหน้าต่างหนีออกไป แล้วตะโกนหาแม่ให้มาช่วย ขณะเดียวกันนั่นเอง เคทเธอกำลังพูดโทรศัพท์คุยกับซิสเตอร์ และได้คุยถึงสถาบันซานในเอสโตเนีย เอเธอร์นั้นไม่เคยอยู่ในรัสเซียมาก่อนเลย เคทเธอจึงส่งรูปเอเธอร์ไปให้สถาบัน ฉากตัดกลับมาที่เดเนียลเขาก็ได้ปีนไปบนหลังคา เพราะว่าไฟมันลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอีเอเธอร์ก็มองด้วยความสะใจอยู่ข้างล่าง และเดเนียลก็ได้ลื่นไถลไปเกาะไว้กับไม้แผ่นหนึ่ง แต่นั่นก็อยู่ได้แค่เพียงเสี้ยววินาที ไม้มันได้หักและเดเนียลจึงตกลงมาหัวกระแทกหิมะสลบไป วินาทีเดียวกันนั่นเอง เคทเธอได้หันมาเห็นไฟไหม้บนบ้านต้นไม้พอดี เธอจึงรีบวิ่งมาอย่างเร็วที่สุด อีดอกเอเธอร์เธอก็ยกก้อนหินขึ้นหวังว่าจะฆ่าเดเนียล แต่แม็กเองที่ไม่รู้ว่าโผล่ไปจากไหนก็ได้ช่วยผลักมันล้ม และเคทก็วิ่งเข้ามาพอดีพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อเดเนียล เธอร้องไห้แทบจะขาดใจตายนะตอนนั้น ขณะเดียวกันเธอก็กัดฟันด้วยความโกรธมองไปที่อีเปรตเอเธอร์ ฉากตัดมาที่โรงพยาบาล ทุกคนได้มานั่งรอฟังอาการของเดเนียล และหมอจึงแจ้งให้ทราบว่าอาการของเดเนียลทรงตัวแล้ว จอห์นและเคทจะได้ออกมาคุยกันสองคนถึงเรื่องเอเธอร์อีกครั้ง เคทจึงได้บอกเรื่องสถานรับเลี้ยงเด็กให้จอห์นรู้ ฉากตัดมาที่เอเธอร์ เธอก็ได้ขอเงินคุณยายเพื่อมาซื้อน้ำดื่ม แต่มันหาไปซื้อน้ำดื่มไม่ อีเอเธอร์มันได้แอบเข้าไปในห้องของเดเนียลที่กำลังหลับอยู่ และได้เอาหมอนกดลงไปที่หน้าของเขาไว้หวังว่าจะฆ่าเดเนียลซะ แม็กที่สงสัยจึงตามไปอยู่ที่ตู้น้ำแต่ก็ไม่พบเอสเธอร์ เธอจึงรีบวิ่งไปบอกแม่ คนทั้งโรงพยาบาลจึงรีบวิ่งกรูกันไปที่ห้องของเดเนียล เคทเมื่อเธอเห็นสภาพลูกเป็นดังนั้น เธอนั้นไม่รอช้า วิ่งตรงไปหาอีเอเธอร์ และตบเข้าที่หน้ามันเต็มๆ ไอ้ง่าวจอนมันก็เข้ามาช่วยเอเธอร์ไว้อีก เคทก็โรงพยาบาลจับล็อกเอาไว้ และแทงเข็มยาสลบไป จากนั้นจอห์นจะมาบอกลาเคทและบอกว่าเขาจะพาแม็กกับเอเธอร์กลับไปนอนที่บ้านก่อน ส่วนเดเนียลตอนนี้หมอสามารถกู้ชีวิตเขาได้แล้ว และเมื่อมาถึงบ้านจอห์นจะมาส่งแม็กเข้านอน แล้วมานั่งแดกไวน์ซะเองที่ห้องรับแขก อีเอเธอร์มันก็ได้ขึ้นมายังห้องของตัวเองและเอาชุดของเคทมาตัดให้สั้น แต่งหน้าแบบจัดเต็ม แล้วมันก็เข้ามาอ่อยจอห์นที่กำลังเมาได้ที่ จอห์นเนี่ยก็กำลังมาเมาจับใจความอะไรไม่ค่อยได้ แต่พอตั้งสติได้รวมถึงกำลังถูกเอเธอร์ล้วงเข้าไปจับปิกาจูแล้ว เขาจึงลุกขึ้นและตะโกนบอกให้หยุดแค่นี้ พรุ่งนี้เราจะโทรหาซิสเตอร์ แล้วคุยกันว่าจะเอายังไงต่อเกี่ยวกับตัวเธอ ฉากตัดมาที่เคทมันได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาจากสถาบันซาน แจ้งว่ารูปที่ส่งมานั้น เธอมีชื่อว่าลีน่าอายุ สามสิบสาม เธอมีความผิดปกติทางด้านฮอร์โมนทำให้เป็นโรคแคระแกร็น และเธอนั้นได้ฆ่าคนตายไปแล้วถึง เจ็ด คน ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับ สมุดของเอเธอร์เนี่ยมันจะมีรูปผู้ชายคั่นกลางคั่นกลางไว้ นั่นแหละคือผู้ชายที่เอเธอร์เคยฆ่าไปนั่นเองครับผม และที่ข้อมือกับคอของเธอนั้น จะมีรอยแผลเป็นที่โดนจากการจับขึงไว้กับเตียง นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมอีเปรตนี่ถึงใส่ปลอกคอไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ เคทเมื่อได้ยินดังนั้นจึงรีบแต่งตัวและตรงมายังบ้านโดยเร็วที่สุด ฉากตัดกลับมาที่ด้านของอีเอเธอร์ มันก็ได้มาโวยวายอยู่ในห้อง แล้วจึงล้างเครื่องสำอางถอดฟันปลอมรวมถึงถอดปลอกคอด้วย เผยให้เห็นแผลเป็นที่อยู่รอบๆลำคอ แล้วมันได้พังข้าวของจนเกิดเสียงดัง จอห์นที่อยู่ข้างล่างก็ได้ยินเสียงดังโครมครามข้างบน จึงรีบขึ้นไปดูห้องของเอสเธอร์ สภาพห้องนั้นพังพินาศแบบสุดๆ และจากนั้นจอห์นจะได้เดินไปดูรูปภาพที่แปะเอาไว้ทั่วทั้งห้อง และเมื่อเขาเอามือไปหมุนไฟตู้ปลาที่เป็นไฟ ยู วี ให้เงยขึ้นมา สิ่งที่น่าตกใจและชวนสยองก็ปรากฏ ภาพต่างๆที่เอเธอร์มันวาดทุกภาพนั้น มันถูกวาดด้วยสีเทียน แต่ยายเอเธอร์เนี่ยมันได้ใช้ปากกาล่องหนวาดรูปโคตรจะประสาทแตกซ้อนทับไว้เต็มไปหมด จอห์นมันจึงดึงรูปพวกนี้ออกมาเรื่อยๆ จนเผยให้เห็นภาพที่เอเธอร์มันวาดเอาไว้ เป็นภาพชายหญิงเปลือยเปล่ากำลังนัวเนียกันอยู่ เอาง่ายๆก็คือนอกจากที่มันจะประสาทไม่ดีแล้วเนี่ย มันยังมีความต้องการทางเพศสูงมากๆด้วย และในวินาทีที่จอห์นกำลังยืนตกใจอยู่อย่างนั้น มันได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาที่ชั้นล่าง จอห์นจึงรีบลงไปเพื่อที่จะรับโทรศัพท์ ตัดมาที่เคท เธอกำลังรีบขับรถกลับมาที่บ้าน และโทรหาจอห์น ตัดกลับมาที่จอห์นเขาลงมาชั้นล่างและกำลังจะรับโทรศัพท์ แต่ไฟในบ้านก็โดนตัดไปเสียก่อน จอห์นจึงค่อยๆย่องลงไปที่ชั้นใต้ดิน เพราะว่าข้างในนี้มันมืดมากๆ จอห์นจึงควานหาไฟฉายเพื่อมาส่องดูจึงพบว่าอีเอเธอร์เนี่ยมันเล่นดึงเบรกเกอร์ออกหมดทุกตัวเลย ด้านเคทเองที่โทรหาจอห์นไม่ติด จึงรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาที่บ้านของตนเองกลับมาที่จอห์นเขากำลังเดินสวมมืดพร้อมกับไฟฉายในมือ ทันใดนั้นไอ้เจ้าเอเธอร์เนี่ยมันก็เอามีดมาเสียบเข้าข้างหลังเขาเต็มๆ จอห์นนี่ถึงกับล้มลง เขาพยายามสู้กับมันอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ไหว อีเป็ดเอเธอร์มันก็ได้เอามีดกระหน่ำแทงจอห์นจนตาย แม็กเองก็เข้ามาเห็นพอดี จึงรีบวิ่งหนีไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า เคทพอมาถึงก็ขับรถพุ่งชนเข้าบ้านเต็มๆ เอเธอร์ที่ยินเสียงรถก็ได้มาเปิดตู้เซฟหยิบเอาปืนของจอห์นออกมา เคทลงมาจากรถก็จะมาเจอกับศพของจอห์นที่เลือดท่วมนอนตายอยู่ที่พื้น เธอร้องไห้โวยวายเสียใจอย่างที่สุด เคทตั้งสติได้จึงหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้ววิ่งออกตามหาอีเอเธอร์ และในขณะที่กำลังเดินอยู่บนชั้นสองนั้น เอเธอร์ก็ได้ยิงปืนขึ้นมาจากชั้นล่างเข้าที่แขนเธอไปหนึ่งนัด เธอกลั้นใจและลุกขึ้นหนีเข้าไปในห้องนอน เอเธอร์เองก็ค่อยๆถือปืนย่องออกตามล่าเคท ด้านแม็กเองก็ได้ไปหลบอยู่ในห้องเพาะชำแต่ก็ดันไปชนใส่กระถางต้นไม้ตกแตก เอเธอร์จึงรีบวิ่งตามเสียงไปที่ห้องเพาะชำด้วย เคทเองก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน แล้วเธอนั้นหลบอยู่บนหลังคาห้องเพาะชำ เคทจึงส่งสัญญาณบอกกับแม็กให้ซ่อนตัวซะ อีเอเธอร์เนี่ยมันก็เข้ามาพอดี และมันได้ยินเสียงคนข้างบนหลังคา จึงยิงปืนขึ้นไปหนึ่งนัดแต่ก็ไม่โดน เอเธอร์มันจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาไล่ยิงแม็กแทน เคทเธอพยายามตะโกนบอกให้มายิงฉันแทนเพื่อปกป้องลูกของตัวเอง แต่เอเธอร์มันก็ไม่สนใจ เคทเธอจึงตัดสินใจทิ้งตัวลงบนหลังคาที่เป็นกระจก ตกลงใส่เอเธอร์เต็มๆ และดูเหมือนว่าเอเธอร์นั้นจะแค่สลบไป เคทจึงหยิบปืนขึ้นมาแล้วพาแม็กออกไปทางด้านหลังบ้าน พวกตำรวจเองก็มาถึงพอดีที่หน้าบ้าน เคทเองก็กำลังยืนปลอบลูกสาวอยู่ ทันใดนั้นมันได้มีเสียงฝีเท้าเข้ามาข้างหลัง เคทจึงหันไปข้างหลังและเห็นเอเธอร์วิ่งถือมีดพุ่งตรงเข้ามาด้วยความเร็ว เธอจึงผลักลูกสาวให้พ้นแล้วหยิบปืนขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันจะได้ยิง เอเธอร์มันได้ปัดปืนออกไปแล้วก็พุ่งกระโจนใส่เคท ทั้งคู่จึงกลิ้งตกลงมาบนธารน้ำแข็งสองสาวจึงเข้าหวดกันยับ ตีกันไปตีกันมาผลัดกันลุกผลัดกันรับ และดูเหมือนว่าเอเธอร์นั้นกำลังจะได้เปรียบ แม็กได้เห็นปืนตกอยู่บนพื้น จึงหยิบขึ้นมาหวังว่าจะยิงเอเธอร์ แต่ก็ดันยิงใส่พื้นน้ำแข็งแทน ในจังหวะที่เอเธอร์จะแทงมีดลงบนอกเคท พื้นน้ำแข็งมันก็ได้แตกออก ทั้งคู่จึงตกลงไปในน้ำที่เย็นจัด ทั้งสองคนจึงได้ลงไปอัดกันต่อในน้ำ และในจังหวะชุลมุน เคทมันได้ศอกกลับหลังไปโดนเข้าหน้าของเอเธอร์เต็มๆ ทำให้มันนั้น stun ไปชั่วขณะ เคทจึงอาศัยจังหวะนี้รีบปีนธารน้ำแข็งขึ้นมาทว่าเรื่องยังไม่จบอีเอเธอร์เนี่ย มันก็ได้เกาะขาของเธอตามขึ้นมาและพูดเสียงเด็กน้อยว่า
ได้โปรด อย่าปล่อยให้หนูตายนะแม่
เคทนั้นไม่รอช้าส่งลูกถีบ slow motion เข้าที่คางของมันเต็มๆ จนหงายหลังตกลงไปในน้ำ และในที่สุดสองแม่ลูกก็รอดตายมาได้ คนเราควรจะยอมรับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตให้ได้ และเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ดีแทน แล้วเรื่องราวของออแฟนอีเด็กนรก ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้